กลับเข้ามาสู่รายการเกมกำแพงซ่าโฉมใหม่นะครับ แน่นอนนะครับตอนนี้สีน้ำเงินและสีแดงคะแนน0-0แต่ในรอบนี้นั้นจะมีกำแพงคู่ให้แต่ละทีมได้ร่วมเล่นกันนะครับถามสีแดงก่อนมั่นใจแค่ไหนครับ
มั่นใจมาก
มั่นใจมากนะ
ใช่
รอบนี้มีคะแนน 20 คะแนนถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area ผมขอบอกกติกาเงื่อนไขก่อนนะครับกำแพงคู่รอบนี้นั้นกำแพงของเรานั้นมีชื่อว่ากำแพงแฟลตอ๋อ เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องตกใจนะครับพอผ้าม่านเปิดปั๊บเนี่ยในรายการของเรานะครับไฟเราจะดิมลงจนมืด แล้วเราจะยิงไฟแฟลชเข้าไปหากำแพง ทั้งสองท่านต้องดูว่ารูบนกำแพงเป็นรูปร่างลักษณะแบบไหนที่เราจะผ่านไปได้
งั้นผมลงไปลอยในน้ำเลยได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลยโอ้โห
มันต้องใช้ไหวพริบ
ตายรีบปิดไฟ
พร้อมไหมพร้อมนะยังไงก็แล้วแต่คุณมาอยู่ใน
พร้อม
play area แล้วล่ะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เฮ้ยเธอดูนกพิราบข้างบนนกพิราบ
คนสวยทำอะไรก็ดูน่ารัก ท่านี้ครับเป็นท่าคนยืนหนึ่งคนนอนอีกหนึ่งคนดูคุณไม้นะครับจะออกอาการตกใจจนออกนอกหน้าเป็นพิเศษแม่ สุดท้ายครับพอกำแพงมาถึงทั้งคุณไม้และคุณหยกก็ช่วยกันสะกิดกำแพงของเราจนแตกหักเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยเฉพาะคุณไม้ครับหัวกระแทกขอบจนหน้าหงายเลยทีเดียวแม่คนหล่อคนสวยนี่ทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอยู่แล้วจริงไหมจ๊ะแฟนละคร
หัวเข่าเป็นไงบ้างนะครับ
หัวเข่าพาพังอ่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมาก
อุ้ยท่าถูกมากเลยแต่แค่เฉี่ยวหัวเข่านิดนึงน่าเสียดายโอ้โห
เป็นไงครับได้ไหมครับได้คะแนนไหมฮะได้คะแนนไหมฮะ
ได้คะแนนสงสารเอาไป8คะแนน คือเขาผ่านไปได้คนหนึ่ง
ครับ
นะครับก็เลยให้คะแนนปลอบใจ8คะแนนนะครับต่อไปทีมของคุณตาคุณและกำแพงคู่
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่เลยที่ Play Area เหมือนเดิมนะครับกำแพงแฟลตดูให้ดีนะเดี๋ยวมันจะมืดนะถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
มาดูภาพช้ากันเลยครับสองหนุ่มคนนี้เข้ามาด้วยความมาดมั่นท่านี้ครับยากขึ้นที่ต้องกระโดดหนึ่งคนและย่อขาเกร็งนั่งอีกหนึ่งคนแต่ดูนะครับว่ายากขนาดไหนก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้ แม้จะถูกกำแพงเกี่ยวก้นแต่ก็สามารถกัดฟันลากก้นหลุดออกมาจนได้แม่ เก่งเหลือเกินพระคุณ
เดี๋ยวเจม คุณผมเห็นท่าของเจมแล้วแบบแปลกมากคุณกระโดดข้ามมาได้ยังไงอ่ะ
มันเป็นวิชาที่ผมเรียนที่วัดเส้าหลินครับ
โอ้ไปเรียนมาวัดเส้าหลิน
ใช่ครับเป็นวัดท่านกกระเรียนแล้วก็
โอ้โห อ้าวผ่านไปได้สวยงามแบบนี้นะครับรับไป20คะแนน ตอนนี้20-8 แล้วแต่สีแดงยังไม่แพ้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังมีกำแพงทีมให้ร่วมเล่นอีกในรอบนี้40คะแนนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ตามผมมานี่เลยครับ
โอ้
ตามไปไหนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
มาทางนี้เลย
ไม่ต้องเล่นแล้ว
มายืนตรงนี้เลย
อันนี้คือให้มายืนเข้าแถวปุ๊บพอ
รอรับ
3 2 1ให้วิ่ง
ไม่ใช่ เดี๋ยวกำแพงทีมรอบนี้เนี่ยกติกามีอยู่ว่าทุกท่านสีน้ำเงินด้วยนะครับจะต้องมายืนตรงนี้
ครับ
เมื่อได้ยินสัญญาณปั๊บผ้าม่านเปิด
วิ่งไป play area
ให้ทุกคนกระโดดว่ายน้ำครับ ให้ทุกคนกระโดดว่ายน้ำไปที่ฝั่งนู้นไปขึ้นที่ play area แล้วเมื่อคนแรกขึ้นมาได้แล้วกำแพงจะเลื่อนมา
โอเค
และต้องผ่านไปให้ได้ถึงจะคว้า40คะแนนไป
หินมากหินมาก
แล้วแต่ กดดันทีมคุณกดดันแล้วเพราะว่าตอนนี้เกมนี้กำแพงนี้คุณต้องได้40คะแนนเพราะไม่งั้น OIC สีน้ำเงินชนะทันที พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้ตายแล้ว
กำแพงซ่า คนแรกขึ้นปั๊บคนแรกขึ้นปั๊บกำแพงมา ไปขึ้นมาเร็วๆเอา กำแพงมาแล้ว เร็วไป
ลำพังรอดเฉยๆก็เหนื่อยอยู่แล้วนี่ต้องว่ายน้ำกันมาอีกแต่ทั้งทีมครับก็สามารถผ่านไปได้อย่างงดงามดูนะครับทั้งพระเอกนางเอกต่างช่วยกันตะเกียกตะกายช่วยกันฉุดกระชากลากตบไปนางร้ายไม่มาไม่มีตบช่วยกันฉุดกระชากลากดึงขึ้นมาครับ <laughs> กว่าจะขึ้นมาได้ดูนะครับกำแพงมาแล้วโอ้ยเร็ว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 จ้ะและแล้วครับ <laughs> ผ่านไปได้อย่างทันท่วงทีสามัคคีพระนางช่องเจ็ดสีแบบนี้ชนะใจแฟนๆไปเลยครับ
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดงนะครับรับไป 40 คะแนน เยี่ยมมาก ตอนนี้คะแนนรวมของสีแดงเป็น 48 คะแนนแล้ว เอาล่ะ
ครับ
ความกดดันตกไปอยู่ที่สีน้ำเงิน ถ้าเกิดผ่านเกมนี้ไปไม่ได้คุณแพ้เลยนะ
ครับผมได้ครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่เลยครับ
เลย โดดเลยวะ
พร้อมนะเตรียมตัว
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
ยังไม่
จากภาพช้าจะเห็นว่าพ่อหนุ่มทั้ง3คนนี้เขาบ้าพลังกันใช้เล่นครับต่างคนต่างพุ่งลงน้ำไม่รอฟังเสียงใครทั้งนั้นและก็ขึ้นไปรอบน play area ได้อย่างรวดเร็วก่อนที่กำแพงจะมาถึงตั้งนานเลยครับ และสุดท้ายพอกำแพงมาก็กระโดดใส่รูอย่างบ้าคลั่ง ทั้งก้นทั้งเท้าเตะกำแพงจนหักแตกกระจายด้วยแม่อย่างนี้จะมีคะแนนเหลือให้บ้างไหมครับ
เดี๋ยว คือผมมองแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าจะผ่านไปได้สวยงามแต่กำแพงของรายการเราชำรุด
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมขออนุญาตหักคะแนนนะครับจากทีม3หนุ่ม OIC ก่อน10 คะแนน
ครับ โอ้
หัก10คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้นะครับรับไป30คะแนนบวกกับของเดิม20คะแนนเป็น50คะแนน โอ้โหเพราะฉะนั้นแล้วเฉือนสีแดงไป2คะแนน
ครับ
แชมป์ในวันนี้นะครับได้แก่3หนุ่ม OIC รับถ้วยเลยรับถ้วยรับถ้วยเลย
ไปทางนู้นนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่
อ๋อ
นี่ เอาหัวหน้าถือหน่อย
รับเงินรางวัลไปเลยนะครับ 10,000 บาท และเดี๋ยวช่วงหน้านะครับในช่วงกำแพงโบนัสนะครับทีมสีน้ำเงินนี้จะมาลุ้นอีก 10,000 บาทนะครับดูที่ว่าเขาจะสามารถพิชิตอีก 10,000 ไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับเกมกำแพงซ่า